คุณกำลังมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังอยู่หรือเปล่าคะ รู้สึกไม่สดชื่น เหนื่อยง่าย เวียนศีรษะ ไม่มีเรี่ยวแรง หน้าตาอิดโรย ผิวหน้าซีดเซียว สมองล้า ขาดสมาธิ พักผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ จะว่าแข็งแรงก็ไม่ใช่ จะว่าเจ็บป่วยก็ไม่เชิง ตรวจเช็คเท่าไหร่ก็ไม่เจอโรค นั่นหมายความว่า ภาวะกึ่งแข็งแรงกำลังมาเยือนค่ะ ภาวะกึ่งแข็งแรงในทางการแพทย์จีนหมายถึงร่างกายอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความแข็งแรงและความเจ็บป่วย ซึ่งเกิดจากสาเหตุของเลือดและพลังลมปราณพร่องนั่นเองค่ะ การแพทย์จีนเน้นการรักษาภาวะกึ่งแข็งแรงจากต้นเหตุ โดยนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น เพื่อบำรุงพลังลมปราณและเลือด เอินเวย์ได้คัดเลือกโสมคน ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนในการบำรุงพลังลมปราณ และเออเจียว ซึ่งได้ถูกยกย่องว่าเป็นราชาสมุนไพรจีนในการบำรุงเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 2,000 ปี เพื่อเสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกาย กระตุ้นกระบวนการสร้างเลือดของไขกระดูก ทำให้เม็ดเลือดแดงและฮีโมโกลบินเพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา จึงช่วยให้สดชื่น มีเรี่ยวมีแรง คึกคัก หน้าตาสดใส ผิวพรรณเต่งตึง ดูมีชีวิตชีวาและร่างกายแข็งแรง เปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่เติมพลังงานให้กับร่างกาย เพื่อให้กลับมาสมดุลแข็งแรงอีกครั้ง เห็นผลโดยรวม 96% ค่ะ จึงจัดเป็นวิธีการเสริมสร้างสุขภาพเชิงบูรณาการขั้นพื้นฐาน และสำคัญกับทุกเพศทุกวัย ซึ่งเป็นการสะสมต้นทุนทางสุขภาพอย่างแท้จริง ปรึกษาแพทย์จีนได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399